สวัสดีครับนักเรียน นะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับของนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ ใครยังไม่หยิบหนังสือเรียนมา ก็ไปหยิบมาเลยนะครับเมื่อหยิบหนังสือเรียนมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับใน หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับก็จะอยู่ในหน้าที่ 41 ครับ ในหน้าที่ 41 นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอ ที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับหลายๆเครื่องเรียงกันใช่ไหมครับ ในหน้านี้นะครับในหน่วยนี้ก็ชื่อว่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์ เทคโนโลยีนะครับ มีเนื้อหา นะครับที่เราต้องเรียนเนี่ยอยู่ทั้งหมด8กิจกรรมนะครับกิจกรรมที่1ก็คืออุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ กิจกรรมที่2คอมพิวเตอร์กิจกรรมที่3ซอฟต์แวร์และการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น กิจกรรมที่4การสร้างไฟล์และจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบ กิจกรรมที่5ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ กิจกรรมที่6โปรแกรมกราฟิก กิจกรรมที่7โปรแกรมประมวลผลคำกิจกรรมที่8โปรแกรมนำเสนอนะครับเราจะเรียนทั้งหมด8กิจกรรม8เรื่องด้วยกันนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในกิจกรรมที่1นะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูแผนผังนะครับหัวข้อของหน่วยการเรียนรู้ที่3ก่อนนะครับก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์โปรแกรมนำเสนอโปรแกรมประมวลผลคำโปรแกรมกราฟิกประโยชน์คอมพิวเตอร์ นะครับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์การใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นการสร้างไฟล์และจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบนะครับในหน่วยนี้นะครับ เรื่องแรกที่เราเรียนก็คือเรื่องอุปกรณ์ นะครับเทคโนโลยี สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ที่มันช่วยทำงานแทนเราหรือ ทำให้เราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเช่นเครื่องพิมพ์นะครับ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่พิมพ์งานนะครับอย่างตอนนี้ในช่วงโควิดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องปริ้นใบงานให้เราใช่ไหมครับก็โดยพิมพ์จากเครื่องนี้ก็จะออกมา เป็นรูปแบบที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นรูปแบบ ให้อยู่ในกระดาษนะครับต่อมาโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กก็เป็นคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับต่อมาคือเมาส์นะครับ ก็คือ อุปกรณ์ที่ต้องทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับช่วยให้เปิดเกมเปิดงานนะครับต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์อันต่อมานักเรียนน่าจะคุ้นเคยมากที่สุดคืออะไรเอ่ย โทรศัพท์เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ ในตอนนี้ โควิดใช่ไหมครับเราอยู่บ้านนะครับหลายคนก็เรียนรู้นะครับผ่านทางโทรศัพท์ ใช่ไหมครับอุปกรณ์ต่อมา โทรทัศน์นะครับเอาไว้ดูข่าวสารดูหนังดูละครนะครับ ต่อมาวิทยุเอาไว้ทำอะไรเอ่ย วิทยุเอาไว้สำหรับฟังเพลงนะครับหรือข่าวสารต่างๆนะครับต่อมากล้องถ่ายรูปหรือกล้องดิจิตอลนะครับ ช่วยบันทึกความทรงจำนะครับเวลาที่นักเรียนเนี่ยไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ เช่นไปเที่ยวที่ทะเลนะครับ ก็สามารถช่วยบันทึกได้ว่าครั้งหนึ่งเราไป เที่ยวที่ทะเลสวยงามมากแค่ไหนมีความสุขอย่างไร นะครับ กล้องถ่ายรูปนะครับต่อมาแฟลชไดรฟ์นะครับแฟลชไดรฟ์ก็เป็น อุปกรณ์อันเล็กๆนะครับที่เอาไว้สำหรับบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูล เราเรียนเรื่องข้อมูลมาแล้วใช่ไหมเอ่ยข้อมูลมีกี่ประเภทเอ่ยข้อมูลมี5ประเภทข้อมูล5ประเภทนั้นเนี่ยก็สามารถนำมาเก็บในแฟลชไดรฟ์ได้ อะไรบ้างนะ ข้อมูลภาพเสียงตัวเลขตัวอักษรแล้วก็อื่นๆใช่ไหมครับ สามารถนำมาเก็บในแฟลชไดรฟ์ได้นะครับต่อมา แท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตก็เป็นคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งย่อส่วนลงมานั่นเองนะครับ คล้ายๆกับโทรศัพท์นั่นเองแต่มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับต่อมาลำโพงทำหน้าที่อะไรเอ่ย ลำโพงทำหน้าที่ขยายเสียง ให้มันดังขึ้นใช่ไหมครับเวลาที่นักเรียนดูการ์ตูนดูหนังดูละครใช่ไหมครับ ต้องการดังมากแค่ไหนหรือ ดังค่อยดังมากนะครับลำโพงช่วยขยายเสียงนะครับ ต่อมาครูมีคำถามสำคัญนะครับอยากให้นักเรียน ได้ ฝึกคิดนะครับคำถามก็คืออุปกรณ์ คอมพิวเตอร์แต่ ละอุปกรณ์มีประโยชน์อย่างไรนะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละอุปกรณ์มีประโยชน์อย่างไรที่เราได้เห็นภาพมาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับให้ลองฝึกคิดฝึกตอบนะครับ ว่าเราบางคนอาจจะไม่ได้เคยใช้ทั้งหมด นะครับแต่เห็นเช่นเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้ นะครับหรือบางคนใช้เป็นบางอย่างนะครับลองช่วยบอกประโยชน์หรือลองเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก็ได้นะครับเหมือนเป็นการทบทวนความรู้ไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับในหน้าที่ 42 นะครับหน้าที่ 42เราจะมาดูหน้าที่ 42 ก่อนนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับก็จะมีตัวอย่างอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราสามารถพบในชีวิตประจำวันนะครับเช่น คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทำงานได้หลากหลายนะครับเช่นคิดเลขนะครับ ประมวลผลข้อมูลนะครับประมวลผลข้อมูลก็เช่นสมมุติว่าเรา ต้องการ ค้นหา สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ว่าที่เที่ยวที่เราจะไปเนี่ย มันมีความสวยงามหรือมี ดีอย่างไรนะครับก็สามารถค้นหาและประมวลคอมพิวเตอร์ก็จะช่วยประมวลผลช่วย หาคำตอบให้เราได้ นะครับต่อมาคือสร้างเอกสารนะครับอย่างตอนนี้ใบงานเนี่ยที่นักเรียน ได้ใช้ช่วงที่เรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์ก็สามารถสร้างเอกสารให้มีรูปแบบที่สวยงามและน่าใช้ได้นะครับค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยให้ โลกเนี่ย แคบลงนะครับที่ที่ไหนไม่เคยไปไม่เคยเห็นก็สามารถค้นหา สืบค้นได้นะครับและเห็นได้นะครับต่อมา กล้องดิจิทัลนะครับกล้องถ่ายรูปนะครับก็เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว สามารถถ่ายภาพและดูภาพได้ทันทีนะครับภาพนิ่งก็คือภาพที่เราถ่าย ปกติครับส่วน ภาพเคลื่อนไหวก็คือวิดีโอนั่นเองเป็นภาพวิดีโอนะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับสามารถพกติดตัวได้ สะดวกนะครับ สามารถโทรหาคุณพ่อคุณแม่ได้ใช่ไหมครับเวลาคุณพ่อคุณแม่ ติดธุระหรือไปงานที่ไหนนะครับสามารถคุยสื่อสารกันได้ นะครับต่อไป หน้าที่ 43 นะครับ วิทยุนะครับวิทยุก็เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ ให้ข้อมูลประเภทเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ ก็เช่นข่าวสารนะครับข่าวสาร ฟังเพลงนะครับ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ โทรทัศน์นะครับโทรทัศน์เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภท ภาพเคลื่อนไหว เสียง และตัวอักษรนะครับเช่นภาพยนตร์หรือหนังเนี่ย เวลาที่นักเรียนดูหนังหรือการ์ตูนใช่ไหมครับนักเรียนจะสังเกตว่าตอนก่อนที่การ์ตูนหรือหนังจะเริ่มเล่นเนี่ย มันจะมีเพลงร้องเพลงก่อนเป็นไตเติ้ลร้องเพลงก่อนก็จะมีบอกว่า การ์ตูนเรื่องนี้ชื่ออะไรใครแสดงนะครับก็เป็นข้อความขึ้นมาได้เป็นทั้งภาพทั้งเสียงและข้อความนั่นเองนะครับอุปกรณ์ ต่อมาก็คือแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีคล้ายคอมพิวเตอร์นะครับขนาดเล็ก นักเรียนก็สามารถใช้ติดต่อสื่อสาร นะครับเลือกสิ่งต่างๆได้โดยการสัมผัสหน้าจอนะครับหรือทัชสกรีนนั่นเองนะครับ อันนี้นักเรียนน่าจะมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์นี้นะครับ สไลด์ถัดไป นะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับในหน้าที่ 44 และ 45 นะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนเนี่ย ไปเตรียมดินสอมาเลยครับทำพร้อมคุณครูเลยนะครับทำพร้อมกันเลยนะครับ ในหน้าที่ 44 นะครับกิจกรรมที่ 1 อุปกรณ์เทคโนโลยี ข้อที่ 1 นะครับ นักเรียนสังเกตภาพแล้วใช้ดินสอหรือสีเขียนวงกลม รอบภาพ ที่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีก็คือสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกทำงานแทนเราทำให้ดีขึ้น ทำให้เราสบายนะครับ รูปภาพ ไหนอุปกรณ์อันไหนจากภาพเนี้ยเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยี ให้เอาดินสอหรือสี วงเลยนะครับ หน้าถัดไป หน้าที่ 45 นะครับในข้อที่ 2 นักเรียนนำตัวอักษร หน้าข้อความไปเติมลงในวงกลม ของภาพให้สัมพันธ์กันนะครับเรามาดู สีส้มนะครับกรอบข้อความสีส้ม กอไก่ นะครับเป็น อุปกรณ์ที่บันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว กอไก่นะครับ รูปภาพไหนเป็นอุปกรณ์ที่บันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเอ่ย ถ้าเกิดนักเรียนรู้คำตอบแล้ว ก็นำตัวอักษรกอไก่ไปเขียนเลยนะครับ กรอบข้อความต่อมาสีฟ้าขอไข่นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลประเภทเสียงเช่นเสียงเพลงเสียงดนตรีนะครับหรือข่าวสารต่างๆนั่นเองที่ให้เสียงนั่นเอง รูปไหนเอ่ย ที่ตรงกับข้อความตรงข้อขอไข่มากที่สุดนะครับ นำมาใส่ได้เลยนะครับ ข้อถัดไป ขอบข้อความสีเขียวนะครับคอควายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พูดคุยสนทนา พกพาติดตัวได้ นะครับ อุปกรณ์ไหนที่ ใช้พูดกันได้ พกไปที่ไหนก็ได้ตลอดเวลาอันไหนเอ่ย อันนี้นักเรียนต้องรู้คำตอบอย่างแน่นอนเลยนะครับก็นำตัวอักษรคอควายไปเขียนลงในวงกลมนะครับข้อถัดไป กรอบข้อความสีชมพูนะครับข้ององู เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างเอกสารนำเสนอข้อมูลนะครับใช้สร้างเอกสารได้เหมือนเวลาที่นักเรียนได้รับใบงานนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ปริ้นมาให้ ใช่ไหมครับอันไหนเอ่ยที่ช่วย สร้างเอกสารได้ นะครับ ข้อถัดไป นะครับ อันนี้ก็ สีชมพูใช่ไหมครับกรอบข้อความสีชมพูจอจาน เป็นอุปกรณ์ที่มีบทเรียนต่างๆและสามารถสัมผัสหน้าจอได้ นะครับ มีบทเรียนสัมผัสหน้าจอได้ คล้ายๆกับ โทรศัพท์เลยใช่ไหมครับอะไรเอ่ยนะครับ กรอบข้อความสีเขียวนะครับชอชิงเป็นอุปกรณ์ที่ให้ข้อมูลทั้งภาพเสียงและตัวอักษร เช่นเวลาเราจะดูการ์ตูนนะครับ อะไรเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต้องได้คำตอบแน่นอนนะครับ ดูซิว่า นักเรียนทำถูกทั้งหมดกี่ข้อนะครับค่อยๆทำนะครับสไลด์ถัดไป นะครับ อันนี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายสำหรับใน เรื่องที่1ของบทที่3นะครับของหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่1นะครับ ที่เราต้องเรียนใช่ไหมครับ ก็คือ เรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ใน หน้าที่ 46 นะครับหน้าที่ 46 ข้อที่3นะครับข้อที่3นักเรียนแบ่งกลุ่มสำรวจการใช้อุปกรณ์นะครับเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันที่ กำหนด จากนั้นบันทึก การใช้งานในแบบบันทึกและเขียน เครื่องหมายถูกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ ก็แบ่งกลุ่มกับพี่แบ่งกลุ่มกับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้ว ลองช่วยกัน ทำก็ได้นะครับทำก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะจากไป กันไปในวันนี้นะครับคำถาม ที่ จะทิ้งท้ายไว้นะครับอยากให้นักเรียน ช่วย คิดนะครับฝึกคิดนะครับ คำถามก็คือ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละอุปกรณ์มีประโยชน์อย่างไร นะครับ แต่ละอุปกรณ์นะครับถ้าเกิดนักเรียน นะครับไม่เข้าใจสามารถย้อน กลับไปดูคลิปวิดีโอของคุณครูได้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามนะครับโดยการ พิมพ์ข้อความ ด้านล่างของคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอ จบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ